จะมีอยู่ สอง เครื่องด้วยกันเป็นเครื่อง สามพัน กับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็บอกเลยว่าจะใช้แบบในเมืองนะครับไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องใช้การขุมพลังเยอะมากนะฮะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมันนะฮะเป็นรุ่นที่หลายๆคนตามหาก็คือรถคันนี้วิ่งมาแบบน้อยจริงๆน้อยมากไมล์หลักหมื่นนะฮะไมล์หลักหมื่นคันนี้นะครับที่ผมบอกไปว่าวิธีการสตาร์ทรถง่ายๆนะครับจากนอกรถนะก็คือถึงรถจะล็อกหรือรถไม่ล็อกก็ต้องกดอ่าล็อกก่อนปุ๊บอ่าภายในจะเย็นเย็นแบบเย็นฉ่ำเลยแต่ว่าทีนี้เขาก็จะมีระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งสมมุติเรา สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับปูนสุวรรณโณออโต้คาร์มาอยู่ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สาขาลพบุรีนะครับวันนี้เลิกงามยามดีนะครับเอารถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันกับเจ้า Isuzu Mu-X นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะบอกเลยว่าเป็น All New Mu-X ที่ใหม่มากปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์น้อยสุดๆนะฮะจะเป็นยังไงมีอะไรน่าใช้มีอะไรน่าชมเดี๋ยวผมพาดูกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับจริงๆอ่ะจะมีอยู่ สอง เครื่องด้วยกันเป็นเครื่อง สามพัน กับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ก็บอกเลยว่าจะใช้แบบในเมืองนะครับไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องใช้การขุมพลังเยอะมากนะฮะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมันนะฮะเป็นรุ่นที่หลายๆคนตามหาเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดียังไงเดี๋ยวผมพามาดูนะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวมุกเลยนะครับก็ไฟหน้าทุกอย่างนะครับก็เหมือนได้ป้ายแดงจริงๆนะฮะสำหรับตัวไฟหน้ารถก็ไม่เหลืองไม่ฝ้าเลยนะครับได้เป็นไฟแบบโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวอย่างนี้เลยนะครับสำหรับไฟหน้านะฮะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีไฟแบบหลอดฮาโลเจนมาด้วยเสริมมาแล้วก็ตัวข้างบนนะฮะจะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าก็เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นกระจังหน้าแบบ มิว เอ็กซ์ นะครับเป็น Isuzu ที่ออกแบบมาสวยนะครับสำหรับตัวรถเป็นตัวรถสีขาวแล้วก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ มิว เอ็กซ์ สวยๆอย่างนี้เลยนะบอกเลยว่าได้คันนี้ไปยังไงคุ้มแน่นอนแล้วก็มาต่อที่ตัวข้างล่างนะครับสำหรับตัวข้างล่างนะก็จะมาพร้อมเลยกับชุดแต่งนะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันถือว่าสวยงามมากครับสีขาวตัดสีดำ ก็ สมราคาจริงๆเดี๋ยวผมพามาดูข้างๆกันดีกว่าสำหรับโครงสร้างเป็นยังไงนะครับสำหรับโครงสร้างพาดูโครงสร้างนิดนึง แบบหนึ่งนะครับผมพาดูโครงสร้าง นะโครงสร้างหน้ารถนะไปโครงสร้างหน้ารถก่อนเนาะสำหรับโครงสร้างหน้ารถปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะเป็นยังไงนะฮะบอกเลยว่าเดิมๆเหมือนได้ป้ายแดงจริงๆก็คือรถคันนี้วิ่งมาแบบน้อยจริงๆน้อยมากไมล์หลักหมื่นนะฮะไมล์หลักหมื่นนะมาดูที่ตัวน็อตฝากระโปรงดีกว่าสำหรับตัวน็อตฝากระโปรงถือว่า สวยๆเดิมโรงงานเลยสีขาวนี่ไม่มีรอยขันของตัวน็อตเลยนะครับอ่าแก้มเดิมๆนะครับโครงสร้างด้านหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยบูดรอยเบี้ยวรอยยุบเลยแม้แต่นิดเดียวเป็นเครื่องอ่า power นะครับเป็นตัว power ดี ดี ไอ นะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคันนี้ถือว่าสวยนะครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะแผ่นเพจก็คือแผ่นเพจเดิมๆนะครับอะไรทุกอย่างอยู่ครบหมุดอยู่ครบนะฮะ มาดูที่แผงกันความร้อนสำหรับตัวแผงกันความร้อนก็เดิมๆนะครับไม่มีขาดยุ่ยยับเลยนะครับข้อตินิดเดียวของเจ้าคันนี้นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับอ่าเป็นยันอักขระที่เจ้าของเก่าเขา <laughs> ให้เกจิอาจารย์เขาเซ็นมาให้ถ้าใครไม่ชอบนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาลบให้ได้นะครับมันลบได้นะแต่ว่าตัวนี้ก็ติดไปก่อนเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าวันนี้เลยใช่ไหมพี่ฝน เข้าเมื่อวานใช่ไหมรถเข้าเมื่อวานนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ ก็เอามาถ่ายกันให้ดูกันก่อนว่า สภาพรถเป็นยังไงนะครับไปต่อกันที่ตัวอ่ามันทางนี้ดีกว่าทางนี้น่าจะสว่างกว่านะครับทุกคน มาตัวที่ตัวยางดีกว่าสำหรับตัวยางก็เป็นยางใหญ่ๆเลยนะครับได้แม็กเดิมโรงงานนี่ก็คือแม็กเดิมโรงงานไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเป็นแม็กสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรอยเกยฟุตบาทไม่มีนะฮะทุกคนอันนี้จะได้ยางเป็นยางปีเดียวกับตัวรถเลยเป็นยางปียี่สิบเอ็ดยาง Bridgestone นะฮะคันนี้ก็อ่าดอกยางถือว่าลึกถือว่าสวยเลยนะครับได้ไปยังไงก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะใช่ไหมลึกๆเนาะคันนี้ได้ดอกยางลึกๆเลยนะครับก็ภายในนี่ตรงเนี้ยพวกทุกอย่างนะครับปกตินะถ้ารถไม่ดีดูแลไม่ดีเป็นสนิมเรียบร้อยเนาะคันนี้ดำเดิมๆเลยนะ สวยเลยนะครับคันนี้บอกอีกนิดนึงนะครับใครที่ชอบนะครับรู้สึกว่าความสะดวกสบายประเทศไทยมันร้อนเนาะสมมติเราจอดตากแดดอยู่เนี่ยปุ๊บแล้วเราจะขึ้นรถนะฮะอุ้ยรถร้อนแน่นอนนะครับรถร้อนแน่นอน
ตีแอร์รอ
อันนี้ อะไรนะ
ตีแอร์รอ
อ่าใช่คันนี้สามารถสตาร์ทรถรอได้เลยนะครับนี่เวลาวิธีการสตาร์ทรถนะง่ายๆนะครับกด อ่ะกดล็อกก่อน ถึงรถถึงรถจะล็อกหรือรถไม่ล็อกอ่ะแป๊บนึง <laughs> อันนี้ปิดไม่แน่นนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะคันนี้นะครับที่ผมบอกไปว่าวิธีการสตาร์ทรถง่ายๆนะครับจากนอกรถนะก็คือถึงรถจะล็อกหรือรถไม่ล็อกก็ต้องกดอ่าล็อกก่อนปุ๊บแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมที่มันวนๆเนี่ยกดค้างนะครับ กดล็อกก่อนปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ นี่ นะจะมีเสียงติด รถสตาร์ทเรียบร้อยนะครับแล้วรถสตาร์ทนี้ก็คืออ่าภายในจะเย็นเย็นแบบเย็นฉ่ำเลยแต่ว่าทีนี้เขาก็จะมีระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งสมมุติเราอ่าสตาร์ทรถไกลมากนะครับเรามีคนแบบจ้องจะขึ้นรถเราอยู่แล้วเอาทำยังไงล่ะเนี้ยขับรถไปได้เลยไหมไม่ได้นะครับสมมติเราจะขึ้นรถสมมติผมเป็นโจรขึ้นมานะโอ้โหเจ้าของอยู่นู่นเป็นโจรขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ ก็อันนี้ก็ยังล็อกอยู่พอจะกดเปิดสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะ แต่ว่ารถดับนะครับรถดับทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็โดนตำรวจจับไป <laughs> เรียบร้อยนะก็อันนี้คือระบบความปลอดภัยของตัวมันก็คือถือว่าสวยถือว่าดีเลยออกแบบมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับมาดูตัวนี้ถือว่าสวยนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่สภาพดีนะฮะผมพาดูอ่ารอบตัวรถก่อนดีกว่า นะครับสีก็คือสีขาวมุกเดิมๆเลยนะกว้างมากนะครับ shark fin ทุกอย่างมีครบนะ คันนี้มาดูที่ตัวข้างหลังนะครับสำหรับตัวฝาท้ายสำหรับตัวฝาท้ายนะฮะคันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้ายังไงนะครับนี่ดูง่ายๆเลย นี่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะฮะ นี่เปิดง่ายๆเลยนะครับสำหรับผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับที่ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆก็สามารถใช้ได้ปกตินี่คันนี้ใหญ่มากหนักมากนะครับเป็นตันเป็นโลเลยนะแต่ว่าทีนี้เปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับปิดก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูแต่ว่ามาดูข้างข้างหลังกันก่อนดีกว่าสำหรับตัวข้างหลังรถนะฮะนี่เลยนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับเจ็ดที่นั่งแล้วบอกเลยว่าอ่าสามแถวเนี้ยคือนั่งได้ปกติรู้สึกไม่ไม่อึดอัดด้วยแล้วก็สามารถใส่ของได้อีกด้วยนะเออเขายังเหลือที่ใส่ของไว้ให้นะครับทุกคนแล้วเวลาที่เราอ่านั่งกันแค่สี่คนสองเบาะหน้าแล้วเบาะข้างหลังเนี่ยอยากพับเก็บพับยังไงนะพับง่ายๆเลยนะครับเขาออกแบบมาดีมากดึงปุ๊บ นะครับเห็นปะ วิธีใช้งานง่ายมากนะครับ เรียบร้อยนะครับเราไปเที่ยวนะเราจะไปเที่ยวนะครับแล้วก็ต้องการที่ใส่ของเพิ่มเติมนี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เลยสามารถใส่ของได้ทุกอย่างเลยแล้วเวลาเราจะนั่งที่เดิมนะทำไงปึ๊บดึงขึ้นมาแป๊บหนึ่งติดนิดนึงนะฮะเออชึบ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ คนตัวเล็กๆนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับมือเดียวเห็นปะ ถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าสุดยอดเอาวิธีปิดปิดยังไงนะครับรถหนักๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับโอเคกดแค่นี้ครับเรียบร้อยนะครับปิดให้เลย นะโอ้โห เป็นรถที่ดีมากนะครับ โอ้โหปิดนิ่มๆเลยนะครับคันนี้กล้องมองหลังมีให้พร้อมเลยนะครับ มิวเอ็กซ์ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้จริงๆอ่ะคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆมีหมดนะ สองท่อนี้คืออะไร นะครับสองท่อนี้ใช่ท่อจริงหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้ท่อหลอกนะท่อหลอกนะครับท่อจริงจะอยู่ด้านล่างมาดูนิดนึงนะครับปึ๊บย่อได้ไหมนะครับท่อจริงจะอยู่ด้านล่างนะถือว่าสวยนะแล้วก็อ่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่เห็นหรอกไม่น่าจะเห็นไม่เป็นไร นะไม่ไม่เป็นไรครับจะอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ยางอะไหล่ก็ครบแล้วลองดูอ่าภายภายอ่าข้างล่างนะครับสำหรับตัวรถถือว่าดำสนิทเลยเห็นปะถือว่าใช้งานได้ดีเนาะไม่ค่อยได้ใช้งานมากกว่า เออไม่ได้วิ่งนะครับ ไมล์แค่หมื่นกว่าโลหมื่นไม่ไม่ถึงหมื่นอ่าไม่ถึงหมื่นหนึ่งเลยมั้งประมาณหมื่นต้นๆด้วยซ้ำนะครับคันนี้ แล้วก็ข้างหลังถือว่าออกแบบมาสวยนะ เห็นปะ ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นล้อกับตัวรถเลยนะ เห็นไหม โหได้คันนี้ไปยังไงตอบโจทย์แน่นอน อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ เป็นรถขาวมุกนะครับ สีขาวมุกแล้วก็ตัว อ่าตัวจับบานประตูเนี่ยสีดำนะครับทำให้รถมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวภายในรถกันดีกว่าไป มาต่อที่ตัวภายในของ มิวเอ็กซ์ นะฮะ ค่อนข้างร้อน เหงื่อตกเลย งั้นขออนุญาตสตาร์ทรถแบบง่ายๆกันก่อนนะครับสำหรับตัว มิวเอ็กซ์ สตาร์ทยังไงนะฮะก็มีกุญแจอยู่ในรถปุ๊บเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทง่ายด้วยปุ่ม push start นี่นะครับสตาร์ทได้เลยนะ ถือว่าสวยนะคันนี้ แล้วก็สำหรับตัวภายในตกแต่งมาได้ ถือว่าโอเค ถือว่าดูหรูหราถือว่าสวยนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะ คันนี้ภายในจะเป็นภายในแบบว่าสีทองน้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆ rose gold นะครับ คล้ายๆ rose gold ก็คือนั่นแหละ คล้ายๆ rose gold นะพูดภาษาไทยลืมนะฮะ ก็ตัดสีดำด้วย ถือว่าสวย ถือว่าโดดเด่นเลยนะพวงมาลัยก็จับถนัดมือสุดๆเลยนะครับ จับจับถนัดมือสุดๆเลย ระบบ multifunction cruise control มีมาให้หมดนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็ อ่า อะไรกันต่อดีนะครับ อะไรกันต่อดีก็สำหรับตัวเบาะนะครับ ผมลืมบอกไปนะสำหรับตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบว่า Coolmax นะฮะ Coolmax ก็เป็นยังไงสำหรับตัวเบาะ Coolmax เอ้ย Coolmax นะฮะมันจะไม่กักเก็บความร้อนพูดกันง่ายๆนะครับ เบาะคันนี้ไม่กักเก็บความร้อนเลยนะก็ความร้อนจะออกไปไวมากนะเวลานั่งนะครับปกติจะร้อนตูดนะรถทั่วไปนะครับที่ไม่มีระบบตัวนี้ แต่เขาก็อ่ามีระบบตัวนี้มาให้ ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับตัวหน้าจอนะสามารถใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี Navigator มาให้ด้วยนะครับ สมมุติเราอยากไปชัยภูมิทำไง นี่เลยนะครับเลื่อนได้มาชัยภูมิได้เลยนะครับเขาก็จะมีบอกทุกอย่าง นำทางได้หมดนะฮะตัวนี้มาดูที่ตัวหลังบ้านนะครับ ตัวบ้านเราสามารถทำอะไรได้บ้างบลูทูธสามารถคันนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลย นี่นะครับ นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถฟังได้หมดนะคันนี้ก็คือมันเป็นคันที่อัจฉริยะนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกอย่างเนาะพี่ฝนเนาะแล้วก็ตัวแอร์ถึงว่าร้อนอุตส่าห์สตาร์ทแล้วนะครับแอร์เปิดง่ายๆนะครับ แค่กดนะครับแค่กดเองนะครับแค่กดก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับคันนี้จะมีระบบแอร์แยกสองฝั่งนะทุกคน อ่าอ่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามารถใช้งานได้หมดนะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้ก็อย่างสมมุติว่าฝั่งขวาเนี่ยคนขับเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็สามารถอ่าปรับแอร์ให้เย็นขึ้นได้ แล้วรู้สึกว่าฝั่งนู้นอ่า ค่อนข้างหนาวก็สามารถปรับได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบแยกแยกกันนะ สามารถแยกกันได้เลยนะฝั่งนู้นเปิด สิบเก้า องศา ฝั่งนี้เปิด ยี่สิบ องศาก็ได้ได้หมดนะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้เลยนะครับ ระบบเกียร์ออโต้ใช้งานได้ตามปกติ ถือว่าสวยนะ คันนี้ก็คือปุ๊บเนี่ยมันจะมีกดตรงนี้นะ ขึ้นลงปกตินี่ขึ้นลงได้เลยนะครับ D ก็คือเดินหน้า R ถอยหลังใช้งานได้ตามปกตินะ แล้วก็มีระบบฟังก์ชันแบบว่าเพิ่มทดเกียร์ได้ด้วยนะครับ ทดเกียร์ได้ด้วยบวกลบเห็นไหมเออบางบางคนเนี่ยขับไปขึ้นโค้งขึ้นเขาอาจจะต้องใช้เกียร์ต่ำเกียร์สูงว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ระบบฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติตรงนี้เลยถือว่าสวยงาม แล้วก็จะมีระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกเห็นไหมเบรกเบรกมือนะครับ แล้วก็เบรกออโต้โฮนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มีมาให้แถมมาให้ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยปกติเบรกมือดึงง่ายๆอ่าแต่ช่วงนี้ใช้แบบกดเอาเนาะโอเค มาดูกันต่อที่ข้างหลังดีกว่านะครับ ครับตัวข้างหลังเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะไปดูต่อที่ตัวข้างหลังนะครับ มามาอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวหลังรถถือว่าสวยงามนะครับผมขออนุญาตนั่งนิดนึงแล้วกันนะฮะปึ๊บ นี่เลยนะครับ พอเข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าโอเคนะ มืดไหมพี่ฝน ได้อยู่ ได้อยู่สว่างแล้วนะครับ สว่างแล้วสว่างเลยนะฮะตัวนี้ก็คือดีมากนะครับ เวลาเราใช้รถเนี่ยมันจะมีตัวนี้เห็นไหมเป็นไฟนะครับเห็นไหม ไฟขึ้น อันนี้คือมีทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะตรง ตรงที่ อ่าข้างล่างนะครับของของคนขับกับคนนั่งนะฮะฝั่งข้างหน้าสุดอาจจะมีไฟด้วย เวลาแบบอาจจะมีแบบ ตัวอะไรนู่นนี่นั่น อาจจะมีสามารถดูได้จากตรงนั้นเลยนะครับ เห็นได้ชัดนะ โอเค มาที่ตัว ห้องโดยสารข้างหลังเบาะถือว่าเบาะสวยเลย เบาะทรงดีมากนะครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยัดเลยนะ เป็นรถปีใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราเดินทางไกลทำยังไงดีแบตหมดลืมเอา power bank มานะครับเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ทุกอย่างได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนี่แบบอ่า ฟักปลั๊กไฟบ้านเลยนะ โอ้โห ตอบโจทย์เลยนะครับ สามารถไปตั้งแคมป์ได้ เอาจริงๆ แอร์นี่มีแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แอร์ข้างหลังนะครับเขาก็ออกแบบมา ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับ เบาะที่สามแถวที่สามก็มีมาให้นะทุกคน ก็ได้คันนี้ไปยังไงก็ คุ้มอ่ะ คุ้มเลย คุ้มสมราคาจริง ๆ นะครับ ถูกกว่าป้ายแดงนะครับ ประมาณ สองแสนนะครับ เกือบเกือบสองแสนเลยนะ คันนี้ ก็ฟังก์ชันทุกอย่างคือใช้งานได้ตามปกติ ค่อนข้างร้อน เหงื่อออกเห็นปะ เหงื่อออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปราคากับเจ้าคันนี้กันดีกว่า เพราะว่าคันนี้อ่าถูกถูกกว่าประมาณเกือบสองเกือบเกือบสองแสนว่ากันง่ายๆนะครับ เกือบเกือบสองแสนเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu X คันนี้เป็นเครื่องพันเก้าก็สำหรับเครื่องพันเก้าเนี่ย บางคนก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าลองขับแล้วดีมากนะครับ ผมเคยเอามาลองขับแล้วก็คือ มันมันประสิทธิภาพมันใช้ได้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเครื่อง สามพัน มันมันอาจจะ กินน้ำมันเกินไปหรือว่า ไอ้เครื่องแรงเกินไปไม่เหมาะกับคนที่แบบใช้ในเมืองหรือว่าใช้ในแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ทั่วไปอย่างเงี้ยเครื่องพันเก้าตอบโจทย์นะครับประหยัดน้ำมันด้วยใครที่สนใจนะครับต้องรีบมาจับมาจองกันให้ไวเพราะว่าคันนี้มาอยู่กับเราแล้ววันนี้บอกเลยว่าคันนี้ก็หายากเป็นอีกคันหนึ่งที่หายากมากนะครับมาสรุปราคากันดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะเปิดราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับได้รถปีใหม่ๆไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองฟังไม่ผิดนะครับไมล์ หนึ่งหมื่น โลรถปี ยี่สิบเอ็ด ตอบโจทย์จริงๆใครที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ได้เลยนะครับก็ใครที่สนใจฝากเจ้าคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับต้องรีบมาจับมาจองกันให้ไวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ